มือปืนชื่อดังแห่งเมืองเพชร ต้อยท่ายาง หรือสะอิ่งพ่วงรอดสำแดงเดชอาละวาดยิงปืนหน้าสถานีตำรวจรัว5 นัดยังไม่เกรงกลัวใครเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังออกติดตามไปจับกุมกับบ้าเลือดยิงต่อสู้จนกระสุนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต1นายและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1นายก่อนจะแหวกวงล้อมหลบหนีไปได้ รองผู้บังคับการหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีได้รับรายงานเหตุสั่งระดมกำลังนับร้อยนายปิดล้อมจับกุมตัวไว้ได้ขณะกบดานนิ่งอยู่ในบ้านสอบพบประวัติร้ายเคยฆ่าตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจภูธรก่อนจะเพิ่งพ้นโทษออกมาโดยอ้างเหตุยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจคราวนี้เพราะนึกว่าเป็นคนร้ายมาดักซุ่มทำร้ายตนเองนั่นเอง เรื่องราวของตำนานคดีดังต้อยท่ายางสังหารตำรวจหน้าโรงพักจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง อาชญากรชื่อดังเมืองเพชรประกาศศักดาเดชอย่างไม่หวั่นเกรงใครในครั้งนี้ได้รับการเปิดเผยเมื่อเวลา 21 นาฬิกาเศษของวันที่ 1 มิถุนายน 2538 เมื่อร้อยตำรวจเอกสำเริงชันแสงร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนสถานีตำรวจนั่นเองได้มีรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนปป0642 ราชบุรีวิ่งมาตามถนนเพชรเกษมพอมาถึงด้านหน้าโรงพักปรากฏว่าคนขับรถปิกอัพนั้นได้ชักปืนออกมายิงขึ้นฟ้ากึกก้องติดต่อกัน5นัดซ้อนก่อนจะเร่งเครื่องหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงพักเห็นพฤติการอุกอาจกับตาตนเองจึงตัดสินใจขับรถออกติดตามเพื่อจะจับกุมตัวมาดำเนินคดีโดยมี10ตำรวจเอกจำนงจันแจงกับ10ตำรวจเอกอำนวยดำมินเสกซึ่งขับรถไปทันคนร้ายที่บริเวณหน้าถ้ำเขาย้อยหมู่5ตำบลเขาย้อยห่างจากสถานีตำรวจเพียง200เมตรเศษก็ขับรถปาดหน้าแล้วให้สัญญาณจอดรถแต่ปรากฏว่าคนในรถโตโยต้าที่ขับหนีมาหลังจากยิงปืนหน้าสถานีตำรวจกลับไม่ยอมจอดแต่กลับใช้อาวุธปืนยิงออกมาจากในรถจนกระสุนปืนขนาด 11 มม. ถูก10ตำรวจเอกจำนงกับ10ตำรวจเอกอำนวยที่ชะล่าใจลงจากรถมาได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่แล้วรถยนต์ของคนร้ายซึ่งมีคนอยู่ในรถด้วยกัน3คนเป็นชาย2หญิง1ก็ขับหลบหนีหายไปอย่างลอยนวล เวลาต่อมาพันตำรวจโทธนงศักดิ์ทั้งทองรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาย้อยทราบเหตุจึงเดินทางไปสอบสวนก่อนจะรับตัว10ตำรวจเอกจำนงกับ10ตำรวจเอกอำนวยส่งโรงพยาบาลเขาย้อยแต่แพทย์รับตัวไว้รักษาได้ครู่เดียว10ตำรวจเอกจำนงก็เสียชีวิตลงส่วน10ตำรวจเอกอำนวยนั้นอาการสาหัสแพทย์ได้ทำการผ่าตัดช่วยชีวิตอย่างสุดความสามารถ หลังจากนั้นไม่นานพันตำรวจเอกหม่อมหลวงจิรพันธ์กฤษดากรรองผู้บังคับการทำหน้าที่หัวหน้าตำรวจจังหวัดเพชรบุรีได้รับรายงานจึงรีบเดินทางมาที่สภอ.เขาย้อยพร้อมคำสั่งระดมกำลังตำรวจนับร้อยนายเพื่อจะปิดล้อมจับกุมคนร้ายคนสำคัญในคืนเดียวกันนี้ให้ได้ หลังกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพลักพร้อมแล้วจึงได้พากันเขาปิดล้อมจับกุมคนร้ายที่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ 4 ตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยโดยบุกเข้าจับกลุ่มนายสะอิงหรือต้อยพวงรอดหรือต้อยท่ายางอายุ 41 ปีมือสังหารชื่อดังแห่งเพชรบุรีพร้อมด้วยเมียของนายสะอิงซึ่งนั่งมาในรถตอนเกิดเหตุด้วยชื่อนางนฤมลเถาน้อยอายุ 43 ปีส่วนผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งมาในรถด้วยกันชื่อนายชัยยันไม่ทราบนามสกุลซึ่งหลบหนีไปก่อนแล้วโดยเจ้าหน้าที่สามารถยึดรถยนต์ปิกอัพหมายเลขทะเบียนปป0642 ราชบุรีคันที่ก่อเหตุกับปืนขนาด 11 มม.ก่อนจะนำตัวต้อยท่ายางมือปืนชื่อดังมาสอบสวนที่สภอ.เขาย้อยเมื่อเวลา 1 นาฬิกา จากการสอบสวนสะอิงพวงรอดหรือต้อยท่ายางให้การว่าก่อนเกิดเหตุนั้นได้ขับรถยนต์มากับนายชัยยันและนางนฤมลและระหว่างทางเกิดทะเลาะกับนางนฤมลเกิดความเครียดไม่รู้จะทำอะไรดีเลยตัดสินใจชักปืนยิงขึ้นฟ้าระบายอารมณ์โดยลืมนึกไปว่าเป็นบริเวณหน้าสถานีตำรวจจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านก่อนจะพบตำรวจขับรถมาขวางทางให้หยุดแต่ตนนั้นคิดว่าเป็นคนร้ายเป็นคู่อริเก่าจึงยิงไปโดยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจับกุมตัวก่อนที่จะขับรถกลับบ้านมาตามปกติกระทั่งมาถูกล้อมจับตัวได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาให้ทราบคือต่อสู้ขัดขืนการจับกุมพยายามฆ่าและฆ่าเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่โดยเจตนาส่วนนางนฤมลผู้เป็นภรรยาสอบพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจึงปล่อยตัวไปก่อนจะส่งกำลังติดตามนายชัยยันที่หลบหนีต่อไป สำหรับต้อยท่ายางหรือสะอิ้งพ่วงรอดนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังในยุทธจักรเมืองเพชรขึ้นมาตั้งแต่คราถล่มกำนันช้องจากนั้นก็มีชื่อเสียงเด่นดังขึ้นมาอีกครั้งในคราวที่เขาพาพวกไปดักสังหารอริเก่าที่เพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำเพชรบุรีจนทำให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งภูธรและตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตก่อนที่ล่าสุดจะพ้นโทษออกจากคุกในคดีพยายามฆ่าและมีอาวุธปืนอาก้าไว้ในครอบครองได้ประมาณปีเศษก็กลับมาก่อเหตุร้ายแรงขึ้นอีกครั้งโดยท้ายที่สุดแล้วในคดีนี้นั้นหลังจากเจ้าหน้าที่นำตัวสะอิ้งพ่วงรอดหรือต้อยท่ายางส่งฟ้องศาลจังหวัดเพชรบุรีศาลได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยตลอดระยะเวลาที่ถูกจองจำนั้นต้อยท่ายางหรือสะอิ้งพ่วงรอดประพฤติตัวดีได้รับการลดโทษหลายครั้งกระทั่งในที่สุดได้รับพระราชทานอภัยโทษเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2552 รวมถูกจองจำในครั้งสุดท้ายนี้ 13 ปี 10 เดือน และนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่ต้อยท่ายางหรือสะอิ้งพ่วงรอดก้าวขาออกมาจากเรือนจำก่อนจะไม่เคยหันหลังกลับไปอีกเลย ตอนนี้ผมวางมือหมดแล้วปืนไม่เคยจับยึดอาชีพสุจริตอุทิศตนเพื่อสังคมทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรจัดเก็บเงินค่าตลาดนัดให้แก่วัดหนองส้มแล้วก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานด้านการกุศลอีกมากมายอดีตมือปืนชื่อดังคนหนึ่งของยุทธจักรนักเลงปืนเมืองเพชรได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเพชรภูมิไว้เมื่อปี 2562 ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเองผลงานการปราบปรามมือปืนชื่อดังในเทศกาลเลือกตั้งประจำปี 2538 ได้รับการเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 3 มิถุนายนโดยพันตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหรา ณ อยุธยารองผู้บังคับการกองปราบปรามแถลงว่าตามที่กรมตำรวจได้มอบนโยบายให้เร่งรัดในการปราบปรามจับกุมมือปืนรับจ้างซึ่งอาจจะออกอาละวาดในช่วงก่อนหน้าการเลือกตั้งซึ่งพลตำรวจตรีคำนึงธรรมเกษมผู้บังคับการกองปราบปรามได้มอบหมายให้กองปราบสืบสวนหาข่าวความเคลื่อนไหวปรากฏว่าตำรวจกองปราบได้รับข่าวจากสายว่ามือปืนรับจ้างชื่อดังเจ้าของฉายาพญายมอีสานรับงานในการสังหารผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นหัวคะแนนของผู้สมัครสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง หลังทราบข่าวจึงได้มอบหมายพันตำรวจโทสมศักดิ์จันทพงศ์สารวัตรแผนก 4 กองกำกับการ 3 กองปราบปรามและพันตำรวจโทดำรงเพชรพงศ์สารวัตรแผนก 5 กองกำกับการ 3 กองปราบปรามนำกำลังออกสืบสวนจับกลุ่มกระทั่งในที่สุดเช้าวันเดียวกันนี้ก็สามารถจับกลุ่มนายนานสะหมอายุ 39 ปีเจ้าของฉายาพญายมอีสานได้ที่บริเวณลานโพอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรตามแนวทางการสืบสวนได้ความว่านายนานสะหมเจ้าของฉายาที่รู้จักกันดีในหมู่มือปืนรับจ้างว่าพญายมอีสานนั้นอยู่อาศัยที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ 5 ตำบลเพชรชมพูอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยครั้งล่าสุดรับงานสังหารผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในอำเภอเมืองกำแพงเพชรที่เป็นหัวคะแนนของผู้สมัครสสคนหนึ่งโดยมีการรับเงินค่าจ้างบางส่วนและพาไปดูตัวเรียบร้อยอยู่ระหว่างการเตรียมลงมือเท่านั้น สำหรับการจับกุมในครั้งนี้นั้นเป็นการจับตามหมายจับเก่าซึ่งออกโดยสพต.หนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตากในคดีฆ่านายสุรัตน์วิภามณีโรจน์ประธานสโมสรโรตารี่จังหวัดตากเจ้าของร้านสามชัยโอสถโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2536 นอกจากนั้นนายนานยังเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะมีลักษณะคล้ายคลึงมือปืนที่สังหารรองศาสตราจารย์อุทิศหิมคุณคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเหตุเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2537 ที่บ้านพักของรองศาสตราจารย์อุทิศในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้นายนานยังเป็นมือปืนที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีดำของกรมตำรวจรวมทั้งยังเป็นที่ต้องการของตำรวจภูธรภาค 6 และตำรวจจังหวัดกำแพงเพชรอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นนายนานมือปืนชื่อดังยังคงให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel